สวัสดีครับผม โหลดเทคเช็ค เช็ค one two เช็ค ครับ
เอามือจุ่มบ่
อันนี้จะมาทำท่อครับ
มือใส่อันนี้
ติดติดด้วย
จะมาทำ ที่ซิงค์ล้างจานครับได้มาไหมใส่เบิ้ง
ใส่หลายๆ
นี่ครับ
มันหลายๆเลย จับกระบอกลงจุ่มนะ
มาดูวิธีทำเลยครับ
จับกระบอกมันลงจุ่มเลยตัว
มันคือเป็นจังซั่น
จุ่มเลยเลย
สีออกบ่
สีสีไอ้ใบเลื่อย
เอา เอา สีไปเรื่อย
อืม
เรื่อยๆ เป็นไร
อันนี้ทากาวครับ
สีสัน
เอาตัวนั้นมาเลยท่าตัวนั้นมัน
อืม
ใส่ดีกว่านะ
เดี๋ยวกันนะ
ท่าท่าก่อนท่า
ไปแล้วบ่
เปลี่ยนหากัน
ท่าทางในมันก่อน
เออ
แล้วสิบ่ได้เบิ่งบอลของเขา
อย่าเมาเด้อกินอย่าเมาเจ้าก็บอกแล้ว
ทาข้างในนะไม่ใช่ทาข้างนอก
เฮ้ย ไง คือตาไล่ไปได้ป่ะ
สีสียังหนามันคือ
อะไร
คือแดง
เอามันใบเลื่อยเนี่ยสีใบเลื่อยเนี่ยมันออก
อ๋อ
เอา
นี่
กดลงไปตั้งตรงๆแล้วตัวนี้ตั้งตรงเอาตั้งตรงๆลงไป เออ
อ่ะ
เยี่ยม
วิธีทำครับนี่ได้แล้ว ง่ายๆครับง่าย
สายบ้านๆ
ๆเออ
อันนี้แป้ง
ใครสนใจอยากให้ช่างไปทำก็ได้เด้อครับก็ได้ นี่ง่ายๆอ่ะ
นี่เลยเหรอ
อืม
อันนี้ถ้าถ้าเก่าอ่ะนะ เสียบเข้าไปเลยครับนี่บุ๊บ
ตรงบ่
โอ้ เดี๋ยวจังมัดเอาตรงมาตรงก็
หูยาวไป
เฮ้ย
ดู
แล้วทำไง
ตัดใหม่ตัด
อืม
ตัดอีกตัดอีก
ตัดอีก ตัดอีก
ว่ามันตัดหลายอยงบ่แม่น แล้วว่า
มาเดี๋ยว
อ่ะ
เสร็จมือจะน้อยกัน
ตัดให้
เอาออกได้เหรอทักเอ้ใส่กาวแล้ว
ว่าท่านใส่ ไม่ยากครับ
อืม ตัดอีก จังหน่อย
โอเคนะ
อืม
รู้ว่าว่า
นั่นแหละเช็ดเช็ดได้เช็ดได้หมดน่ะ
เอาแบบ โอ้โหใบใบเลย ไม่คมเลยนะ <laughs> ไม่เลยไอ้หน้าตัดยาก
ไม่คมอ่ะ
ไม่คม
โอ้โห
ไปเลยเนี่ยตัดเหล็กมาแล้วเนี่ยสงสัย
ไม่คมเลยนะ
แทงลง แทงลงเอาทางแทงลง
เอาอ่ะ อ่ะ
แสดงว่าไปตัดเหล็กมาไปเลย
เอา เอา
ที่หน้าลุงใช้แรงเยอะ
<laughs>
<laughs> ที่หน้าไม่ตัดขาดสักที
ไกลละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ไปไหนเราไปเอง
ไปเปลี่ยนเสือน่ะ ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปเลย
อีกหน่อย ที่จริงข้างในก็มีนะ
นะ
ไปเรื่อย
ไปเลยนะ นี่ไปเลยไปตัดเหล็กมาวะเนี่ย
ไปไหนตัดเล็กเนาะ
โอ้ นี่น่าลงตัดแต่
เหลือเยอะเลยอ่ะอ่ะอีกน้อยก็ได้ ทดสอบทดสอบเช็ควันทู
สต็อปกัน โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
แทงลงหันหันไปเลยแทงลง
เปลี่ยนก็ได้อะ อ่ะ
หันไปเลยแทงลงก็ แทงลงแทงลง
ทำที่หนึ่ง มั่งบ้านบอก
ไอทำที่ล้างไอล้างจานครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซิงซิงใหม่ได้ซิงมาใหม่ ใกล้แล้วบ่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ติดปะ
ฝ้าเสร็จออกมาติดดอก
ตรงนี้ดีกว่า
ถ้ามันไปอยู่มันสิลำบากเด้ถ้าบ่มือ
ดูครับ
ดึงออกดึงออกมาท่า
ผมมั่นใจ
ดึงออกมาท่า ท่าทั้งข้างล่างข้างบนน่ะ ท่าตัวในนั่นแหละ
ไอตัวตัวเนี้ย
เจียวในนี่ ท่าอีกนะ อืมหมดอายุเนื้อมันขาวกัน ถึงหมด
ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับช่างจำเป็นครับ
ตัวนี้
ช่าง
ช่างแอร์
ช่างช่างแอร์ในตำนานแต่ว่ามาทำก๊อกน้ำ
ในตำนาน
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
โอเค
จับดึงมาขดขดใส่
อ่ะจ้ะ
ขดขดตัวนี้ขึ้นโค้งตัวนี้ขึ้น
ปุ๊บ ยังไง
เอา
อ่ะ
โค้งตัวนั้นน้ำ
อ่าเรียบร้อยครับดันดันเข้าไป
ดันออกมา อืม
โอ้อ่าแน่นแล้วบ่
ยอดละ
นี่แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
นี่หาลวดมามัด
สร้างจะเป็นเออหาลวดเออลวดไม่อยู่แล้วนะ
นี่นี่มัดนี่มัดตัว
รอรอกาวแห้ง
ครับเรียบร้อยแล้วครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นี่
ใช่ป่ะ